สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องสามแห่งนี้นะครับ กระแสวันนี้คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามโลกโซเชียลนะฮะเมื่อวานนี้มีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมามีพันตำรวจโทท่านหนึ่งนะครับไปก้มกราบนะฮะที่หน้าโรงเรียนเสนาธิการทหารบกคุณผู้ชมนี่นะฮะตามภาพนี้เลย เนี่ยนะครับ เขาไปกราบทำไม คืออย่างนี้ฮะมันมีต้นตอมาก่อนหน้านั้น เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปีหกสิบคุณผู้ชมครับเพื่อนของตำรวจนายนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นทหารยศพันตรี ทหารนายนั้นบอกนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถตัดชุดตำรวจได้เพราะในปีหกสิบนะครับทางผบตรเนี่ยมีการประกาศนะฮะว่าให้ใช้ผ้า ของชุดตำรวจนั้นเป็นผ้ากากีสนวศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ในช่วงนั้นเองตำรวจมา สามแสนกว่าคน ผ้าเนี่ยก็จะขาดปรากฏว่าทางพันตำรวจโทนั้นคนนี้เนี่ยนะฮะหรือว่าสารวัตรชินเนี่ยเขาบอกว่าพอดีเพื่อนคนนี้เขาติดต่อมาว่าเขาสามารถตัดชุดได้ เขาเลยตกลงใจนะฮะที่จะให้ทางเพื่อนของเขาซึ่งเป็นพันตรีคนนี้เนี่ยเป็นผู้ตัดชุดเขาก็ไปหาว่าใครอยากจะตัดบ้างนู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้ว ทางเพื่อนของเขาพันตรีคนนั้น รับเงินไปห้าล้านกว่าฮะแต่ถึงกำหนดเวลาส่งชุดกลับมาจาก ห้าพัน ชุดนะฮะส่งกลับมาห้าร้อยชุดห้าร้อยชุดใช้ได้เนี่ยไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการทวงถามกลับไปว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงงั้นขอเงินคืน เงินก็ไม่ได้คืนชุดก็ไม่ได้ต่อด้วยนะครับเขาก็เลยไปแจ้งความสุดท้ายแล้วทุกอย่างเงียบหายเขาเลยต้องเดินทางไปกราบขอให้เพื่อนเขาออกมาเจรจาเขาเถอะเพราะว่าเพื่อนไม่ยอมเจอหน้าเขามาเลยเป็นปีนะครับ วันนี้ครับเราพูดคุยกับทางพันตำรวจโทวุฒิพงษ์ตั้งมหากิจสิริหรือสารวัตรชินนะครับท่านเป็นสารวัตรฝ่ายการฌาปนกิจสงเคราะห์สกครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมอธิบายถูกตำแหน่งถูกนะฮะ
ครับ
ถ้าผิดบอกได้เลยนะครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าปีเป็นว่าที่พันตำรวจโท
ครับ
หลายคนเรียกสารวัตรชินนะฮะ
ครับ
เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นครับและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ลองเล่าให้เราฟังหน่อย
เล่าคร่าวๆนะครับ ก็คือช่วงธันวาปีหกสิบนะครับ
ฮะ อืม
ตำรวจได้รับคำสั่งว่าให้เปลี่ยนเป็นชุดตำรวจใหม่ โดยใช้ผ้ากากีสนศูนย์หนึ่งทั้งประเทศครับ
อ่ามีคำสั่งไหมฮะอ่าเอามาดูเลยเอามาดูเลย
มีครับ ครับ
นี่นะฮะผมขออนุญาต
ครับ
นี่นะครับเป็นคำสั่งจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะฮะผบตรนี่นะครับคุณผู้ชมฮะ คือตอนนั้นท่านสั่งว่า
ให้ใส่พร้อมกันทั้งประเทศวันที่หนึ่งมีนาปีหกหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นผ้าที่ต้องใช้ตัดชุดตำรวจ ทุกคนสามแสนกว่าคนทั่วประเทศนั่นก็คือผ้าสีกากีสนวศูนย์หนึ่ง
และต้องเป็นเนื้อผ้านี้ด้วยครับ
ต้องเป็นเนื้อผ้านี้ด้วย
ใช่ครับ
ต้องมีอะไรฮะในนั้น
ต้องเป็นโพลีเอสเตอร์
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เป็นเลยอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ต้องคือต้องเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับก็คือนี่นะฮะโพลีเอสเตอร์มีเรยอนเนี่ยนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คือ ผ้าพวกนี้มีเฉพาะร้านไหมฮะ
ที่อื่นไม่มีครับผลิตแต่ที่เดียวครับเอราวัณที่เดียวขณะนั้นนะครับ ขณะนั้นเอราวัณ
เอราวัณคือบริษัทเอราวัณ สิ่งทอ
ใช่ครับ
อ่า
ผลิตแต่ที่เดียวครับ
ครับทีนี้เนี่ยในช่วงนั้นตำรวจสามแสนกว่าคน
ครับ
เอราวัณจะผลิตทันไหมผ้า
ไม่ทันครับเท่าที่ผมสอบถามนะครับเอราวัณสามารถผลิตได้แค่สามแสนหลาต่อเดือนครับแต่ตำรวจเราต้องใช้ประมาณสามล้านหลาครับถ้าเอราวัณผลิตที่เดียวต้องใช้ประมาณสิบเดือนครับ
โอ้โห ครับ
ทางผู้บัญชาเลยทราบปัญหานี้ตอนประมาณเดือนต้นปีนะครับประมาณต้นประมาณเดือนมกราปีหกหนึ่งก็เลยมีอนุมัติให้โรงงานอื่นผลิตได้ เดือนมีนาปีหกหนึ่งผ้าตัวนี้เลยไม่ขาดตลาดแต่ช่วงธันวามกราเนี่ยยังขาดตลาดอยู่ครับ
ครับผม
ครับ
ในช่วงนั้นทำยังไง ปรากฏมีคนติดต่อคุณมาหรือว่ายังไง
มีมีเพื่อนผมติดต่อมาครับว่าเขามีโควต้าผ้าหนึ่งแสนหลาครับ
อืม
ตอนแรกผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องผ้าไม่ไม่มีเคยทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องผ้าครับแต่เขาติดต่อมาว่าเราจะรวยไปด้วยกันครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่งให้ชุดเราแค่พันสามพอ
อืม ชุดละพันสามร้อยบาท
พันสามครับ ตอนนั้นซึ่งขณะนั้นร้านอื่นเขาขาย
อ่า
สองพัน กว่าบาทหมดครับ
แต่นี่เขาบอกเขาพันสาม
พันสามส่งให้ผมแล้วให้ผมไปปล่อยชุดละพันห้าครับ
คุณได้สองร้อย
ใช่ครับ
อ่า
ผม ผมก็ต้องคิดดีครับว่าวันหนึ่งถ้าผมหาได้ร้อยลายสบายสบายร้อยลายเนี่ยครับผมก็ได้สองหมื่นต่อวันแล้วนะ
เออจริง
แต่บางวันผมหาได้สองสามร้อยลายก็ได้ห้าหกหมื่นต่อวันครับ
มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
เป็นรายได้ผมก็คิดว่าเออเป็นรายได้
ลักษณะมันก็เป็นพ่อค้าไปด้วย
ใช่ททีนี้เขาชักชวนผมว่าเนี่ยแล้วผมบอกเอาแล้วจะทำได้ไง เขามีโควต้าผ้าหนึ่งแสนหลาผ้ากากีสนวศูนย์หนึ่งจำนวนหนึ่งแสนหลา
ไปเอาผ้าจากไหนเขามี
เขาบอกว่าได้จากทรงสมัยครับ
ทรงสมัยคือ
ทรงสมัยเป็นตัวแทนรายเดียวของบริษัทเอราวัณครับ ตัวแทนจำหน่ายผ้าตัวนี้
คือหมายความว่าถ้าเอราวัณ จะตัดผ้าจะตัดชุดนี้เนี่ยต้องไปเอาที่ทรงสมัยมา
เอราวัณผลิตแล้วส่งให้ทรงสมัยจำหน่ายแต่ที่เดียวครับ
อ๋อเอราวัณผลิตส่งให้ทรงสมัยที่เดียว
ครับ ใช่ครับ
แล้วทรงสมัยก็ไปส่งต่อ
กระจายกระจายแต่ร้านค้าที่คนมาซื้อครับ
เพราะฉะนั้นทางพันตรีท่านนี้ก็บอกว่าเขาได้จากทรงสมัย
ใช่ครับ
อ่าด้วยความเป็นเพื่อนเลยนะ
อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ครับเพราะเออเราจะผลิตทันได้ไงถ้าผมหาลูกค้าได้เยอะเขาบอกว่าเขามีแม่ว่ามีช่างเนี่ยสองร้อยกว่าคนเป็นแม่บ้านในค่ายพลเก้าครับจังหวัดกาญจนบุรีสามารถผลิตชุดได้ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ชุดต่อเดือนครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
คือเอาแม่บ้านมาเลยเหรอ
เขาบอกว่าเป็นเป็นแม่บ้านครับ
เป็นแม่บ้านของ
ในค่ายพลเก้าครับ
แม่บ้านของทหารทั้งหลายนะฮะมาช่วยกันทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปดูไหม
ไปดูครับ
อ๋อคุณไปดูเลยเหรอฮะไปที่การเนี่ยนะฮะ
ไปดูด้วยครับ ใช่ครับ
เขาพาไปเหรอ
ใช่ครับทั้งเพื่อนผมทั้งภรรยาเพื่อนผมเนี่ยพาผมไปดูครับว่าบ้านหลังนี้นี่เขาตัดแบบแบบนี้เป็นแบบนี้ครับ
เออแล้วเขาตัดกันจริงๆไหมที่นั่น
ตัดจริงๆครับแต่ว่าเป็นเป็นชุดทหารนะเป็นชุดฝึกครับ
เป็นชุดทหาร อืม
ตอนนั้นผมไม่มีความรู้เรื่องผ้าครับเหมือนพี่หนุ่ม กรรชัยก็มีความรู้เรื่องผ้าก็นึกว่าตัดชุดฝึกได้ เออมันก็ตัดเหมือนกันสงสัยตัดชุดสูทได้แต่ชุดตำรวจได้แต่ชุดเล็กได้แต่ชุดอ่อนได้อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เชื่อครับว่าเป็นอย่างนี้เขาพาไปดูประมาณ
อืม
สี่ถึงเจ็ด หลังแต่ทีนี้ผมจำไม่ได้เรื่องมันนานแล้ว
ครับครับ
ก็เชื่อโอเคเพื่อนกัน
อ่าพอหลังจากนั้น
ผมก็ถามอีกนะครับว่าแล้วตัดเย็บจะสวยไหมอ่ะ
อืม
เขาอวดอ้างอีกว่าร้านต่างๆที่ตัดเครื่องแบบที่ดังๆครับเช่นร้านไอดิวครับ
อืม
ก็ส่งให้เขาตัดเย็บครับ เนื่องจากร้านพวกนี้เขาบอกว่าร้านพวกนี้เขาจะไม่จ้างลูกน้องเยอะหรอกเมื่อออเดอร์เข้ามาเยอะปุ๊บเขาทำไม่ทัน
เขากระจายออก
ก็ต้องกระจายออก
เขาเนี่ยเป็นคนที่รับมา
ใช่
อ่า
ตัดให้ไอดิวครับ
อ่าอ่าคือตอนนั้นเราก็เชื่อ
เชื่อครับ
ด้วยหนึ่งด้วยความเป็นเพื่อนด้วยสองเราไปดูที่ตัดเย็บด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ หลังจากนั้นคุณก็ไปหาเลยใช่ไหมว่าตำรวจคนไหนอยากจะตัด
ไม่ครับเขาแนะนำผมก่อนว่าเนี่ย ถ้าใช้ร้านเขาเนี่ยชื่อชื่อร้านผมไม่อ่อยแล้วกันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเป็นการหมิ่นเหม่ใครนะครับ
อ่าไม่เป็นไร
ก็คือเขาบอกว่าให้ผมตั้งชื่อร้านขึ้นมาเองเลยเพราะตำรวจอ่ะบางคนเขาเกลียดทหารก็ก็มีหรือไม่ชอบทหารก็มีให้ผมตั้งชื่อร้านขึ้นมาเอง
อืม ครับ
ผมก็เลยตั้งชื่อร้านเองว่าร้านเกี่ยวก้อยโปลิสครับ
เกี่ยวก้อยโพลิส
ใช่ครับ
ก็คือคุณเปิดร้านเลยเป็นไม่มีหน้าร้านไม่มีหน้าร้าน
คือไม่ได้เปิดร้านครับ ไม่มีร้าน เหมือนเป็นตัวแทนครับ
เอ่อเป็นตัวแทนชื่อเกี่ยวก้อยโอเค
เกี่ยวก้อยโปลิสครับ
นะฮะ หลังจากนั้น มันก็ไปหาลูกค้า
ยังนะครับผมก็งงว่าจะหาลูกค้ายังไงดีวะก็คือเบื้องต้นผมก็กะว่าจะแค่ประชาสัมพันธ์ ไปคุยปากต่อปากแต่เขาเนี่ยครับพันตรีทองนานากับนัก
อืมมันเป็นไรฮะ ยังไงต่อ
พันตรีและก็ภรรยาของเขาเนี่ยครับ
อ่าฮะ
แนะนำแนะนำผมว่า ถ้าให้เร็วต้องส่งผ่านโซเชียลครับ
อืม
ผ่านทางกลุ่มไลน์ผ่านทางแฟกซ์ไปตามโรงพักครับ
ครับ
แล้วจะส่งต่อต่อเองจะเร็วครับ
อ่ะคุณก็ทำตามเขา
ใช่ครับเพราะ
ปรากฏว่าหลังจากที่คุณทำก็มีลูกค้าเข้ามาจริงๆ
เยอะมากครับ
กี่คน
ผมว่าน่าจะเกือบสามหมื่นครับ
สามหมื่นคน
สามหมื่นครับ
ตำรวจเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับส่วนที่สนใจนะครับมาจองคิวนะ
คือคือต้องต้องย้อนกลับไปให้ผู้ชมฟังอีกนิดนึงนะฮะอย่างที่ทางทางสารวัตรชินเขาบอกมา ธรรมดาแล้วชุดหนึ่งที่ตัดเนี่ยมัน สองพัน กว่าบาท
สองพันกว่าบาทครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เขาเนี่ยบอกว่าเขาตัดได้ หนึ่งพันสามร้อย บาท มันถูกแทบจะเกินครึ่งเลยนะฮะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยสารวัตรชินบอกว่าถ้าเขาขาย หนึ่งพันห้าร้อย ล่ะเขาก็มีรายได้สองร้อยสิ
ใช่ครับ
เขาก็เอาอ่ะคุณขาย หนึ่งพันห้าร้อย ไหม
ผมขายท่านในเขตใกล้ๆเนี่ยพันห้าถ้าไกลๆก็เป็นพันหกพันเจ็ดพันแปดแล้วแต่พื้นที่ครับถ้าไกลขึ้นก็แต่ส่วนใหญ่กรุงเทพปริมณฑลพันห้าหมดครับ
อืม เพราะคุณต้องบวกค่าส่งเข้าไปอีกหน่อย
ใช่ครับ
อันนี้คือยอมรับกันตรงๆอะไรอะไรลักษณะของพ่อค้า
ก็คือค่า ก็คือค่าขับขับรถไปครับเพราะ เพื่อนผมกับเมียเขาเนี่ยจะไปวัดชุดให้ส่วนผมต้องไปนั่งเก็บตังค์ก็คือต้องผมต้องขับรถไปเวลาส่งก็ต้องขับรถไปส่งอีก
อ่ะโอเค อ่ะเข้าใจเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วคุณได้ลูกค้ามาสามหมื่นคน
ใช่ คนที่จองคิวนะครับ
จองคิวโอนเงินเข้ามาล่ะ
ห้าพันกว่าคนครับ
เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ
ห้าล้านกว่าบาทครับ
ห้าล้านเท่าไหร่ฮะชัดๆเลย
ประมาณห้าล้านเกือบเกือบจะห้าล้านสองครับ
เกือบเกือบห้าล้านสอง
ป่ะครับ
อันนี้คือโอนเข้ามาเนี่ยในราคา
มัดจำชุดละ หนึ่งพัน ครับ
ราคามัดจำนะ
จากมัดจำครับ
คุณก็คุณไม่ได้เก็บไม่ได้หักอะไรคุณส่งให้เขาหมดเลย
ส่งหมดเลยคือตอนแรกเนี่ยผมส่งให้ชุดละหกร้อยห้าสิบครับเพราะการตกลงกันเนี่ยเขาส่งให้ผมพันสามเขาจะขอครึ่งหนึ่งก่อนหกร้อยห้าสิบผมโอนหกร้อยห้าสิบแต่ตอนหลังๆเนี่ยช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยผมยังไม่ได้ชุดสักทีเขาบอกว่าเขาต้องเอาเงินไปเร่งช่างครับ
อืม เออ
เร่งช่างเพราะ
ก็โอนมาให้อีก
โอนสามร้อยห้าสิบบาทที่เหลือครับถ้ามีสลิปดูเนี่ยสลิปของผมเนี่ยตอนหลังจะโอนว่าห้าแสนสี่แสนครับ เดี๋ยวขอดูสลิปตอนหลังๆเลยครับที่ว่ามีก้อนห้าแสนสี่แสนสามแสนเนี่ยครับ
อ่าไม่เป็นไรยังไงต่อฮะ
ก็เลยโอนทั้งหมดครับผมไม่ได้สักบาทแล้วมีในนั้นมีเงินส่วนตัวของผมอีกประมาณสามแสนกว่าบาทครับที่ผมออกให้ก่อนครับ
คือออกไปก่อน
ใช่ครับ
คือลูกค้าคุณเนี่ยประมาณ ห้าพัน คนนะฮะที่คุณรับออเดอร์มาแล้วมัดจำมาพันคนละพันคนละพันทั้งหมดประมาณห้าล้านสอง ตอนแรกคุณกะหักไว้ก่อน
ไม่ไม่ได้กะหาไว้ก่อนครับเพราะผมกะว่าเอออยู่กับผมสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวดูคุณภาพงานก่อนถ้าเขาส่งมาปุ๊บ
สุดท้ายเขาบอก
แล้วเราเก็บประจำจากลูกค้าได้อีกห้าร้อยแล้วค่อยให้เขาไปอีกหกร้อยห้าสิบ
แต่เขาไม่ยอมเขาบอกเลยว่าอ๋อเขาต้องเอาเงินไปเร่งช่าง
วัด เร่งช่างครับ
ต้องโอนไปอีก
ใช่ครับ
หมดไม่เหลือสักสักบาทติดตัว
หมดครับ ไม่เหลือครับไม่เหลือครับ
เรื่องนี้ไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเงินโอนไปแล้ว พอถึงกำหนดเวลาชุดส่งมา ส่งมาสั่งไป ห้าพัน ชุดนะฮะส่งมาแค่ห้าร้อย
ครับ
ห้าร้อยใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ไม่เกินยี่สิบครับ
นี่แหละฮะเป็นที่มาหลังจากนั้นเพื่อนหายเลย
ครับ
นะครับถึงต้องไปก้มกราบเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชม พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยกับทางสารวัตรชินนะฮะเป็นพันตำรวจโทท่านหนึ่งที่ไปก้มกราบนะฮะที่หน้าโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเพื่อต้องการจะอ้อนวอนเพื่อนตัวเองนะครับซึ่งเป็นพลตรีท่านหนึ่งนะฮะ
พันตรีครับ
พันตรีโทษนะฮะเป็นพันตรีท่านหนึ่งเนี่ยให้ออกมาเจรจาหน่อยเพราะมีการโอนเงินให้พันตรีท่านนี้ไปตัดชุดตำรวจให้
ครับ
ห้าล้านกว่าบาทแต่เพื่อนหายไปปีหนึ่ง ไม่ยอมติดต่อเลยนะฮะ
ไม่ติดต่อครับ
อ่ะเรามาคุยกันต่อเมื่อกี้โอนเงินไปเรียบร้อยหมดแล้วห้าล้านกว่าบาทหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะ
ครับ หลังจากนั้นก็ เขาบอกว่าล็อตสุดท้ายเนี่ยครับเดือนเมษาก่อนผมแจ้งความครับเดือนเมษาวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยจะส่งชุดให้ผมประมาณพันกว่าชุดครับ
อืม
เพราะลูกค้าเนี่ยเลื่อนจากมกรากุมภามีนามาเป็นเมษาลูกค้าเขาโวยวายหลายคนแล้ว
อืม
หนึ่งเมษาผมโทรไป ติดนะครับไม่รับสายทั้งสองผัวเมียครับ
ครับ
สองเมษาโทรไปไม่รับสายทั้งสองเมียสามสี่วันติดติดกันครับไม่รับสายละ
ใจแป้วมาตอนแรก
ใจแป้วครับ
คือคิดว่าโดนแล้วไหม
ลูกค้าสี่ห้าพันคนไปดู call detail ผมได้ครับกับเมียผมครับ
ด่าคุณ
คือมามาทวงชุดครับ อย่างน้อยๆนะครับช่วงนั้นนะครับร้อยถึงสองร้อยสายต่อวันครับ
โทรหาคุณเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับดู call detail ได้เลยครับ
ชุดได้หรือยังชุดได้หรือยัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยมัดจำไปแล้วชุดละพันนะได้หรือยัง
ใช่ครับ
แต่ไอคนที่แบบว่าเออรับเงินเราไปเพื่อตัดส่งมาให้เราเงียบหาย
ถ้าเป็นเรื่องตลกนะครับก็คือตอนนั้นเมียผมเนี่ยนอนละเมอสวัสดีค่ะเดี๋ยวชุด
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ละเมอเลยครับ จริงๆครับ
โอ้โห
ละเมอแล้วสวัสดีค่ะเพราะระดับร้อยสายครับคนโทรเข้ามา
นี่ผมขอโทษนะผมทำข่าวทำรายการมาเยอะมากนะผมเพิ่งได้รู้ว่าตำรวจก็โดนแบบนี้ได้เหมือนกัน
ครับ <laughs>
โอ้โหอ้าวโอเคยังไงต่อฮะหลังจากนั้น
เขาไม่รับสายผมไลน์ไปอ่านแต่ก็ไม่ตอบนะครับ
อืม
ผมก็เลยต้องไปบุกถึง ร้านเขาครับ
ไปที่ร้านเลย
ในค่ายครับ
เจอไหม
ไม่เจอครับทั้งที่ผมครั้งแรกไปไม่ได้ไม่ได้บอกอ่ะโอเคไม่เจอไม่ว่าครั้งที่สองผมลงในกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่น และก็ลง Facebook ว่าเดี๋ยวผมจะไปอีกนะ
เขาเป็นรุ่นไหนของคุณอันนี้
เตรียมทหารรุ่นสี่สิบห้าครับ
เตรียมทหารรุ่นสี่สิบห้า
ใช่ครับ
คือเป็นเพื่อนมาตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เตรียมทหารรุ่นสี่สิบห้านะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันครับแต่ว่าไม่ได้สนิทกันมากครับแต่เพื่อนรุ่นเดียวกัน
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันก็คือรู้จักกันเผินๆในช่วงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
จนกระทั่งมีเรื่องของผ้าสนวศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละ
ครับ
ปรากฏว่าเขาโทรมาหาคุณ
ครับ
เพื่อชักชวน
ใช่ครับโทรมาหาภรรยาครับ
ครับหลังจากนั้นครับ
ผมก็เลยครั้งที่สองเนี่ยผมจะไปผมก็เลยนัดผ่านทางทางไลน์กลุ่มรุ่นก่อนแล้วก็ทาง Facebook ผมแล้วแล้วก็ผมก็จะไปที่ร้านเขาเมื่อไปปุ๊บก็ไม่เจอครับ
อ่า
ปิดร้านเลยครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้ปิดร้านเลยครับ
โทษนะครับ
ปิดร้านหนีเลย
ปิดร้านหนีเลย
ใช่
ทำยังไงคราวนี้
ผมก็เลยต้องไปแจ้งความที่กองปราบครับ
ไปแจ้งนะฮะ
ใช่ครับแจ้งความที่กองปราบ
ตอนนั้นไปแจ้งตอนประมาณคุณโดนตอนเมษาใช่ไหม
ต้นเมษาปีหกหนึ่งครับ
แล้วคุณไปแจ้งตอนไหน
หลังจากนั้นประมาณ สามสี่ วันหรือห้าวันประมาณนี้ครับประมาณไม่เกินอาทิตย์ครับ
อืม
แจ้งความครับ
ตำรวจไปแจ้งตำรวจนะ
ตำรวจแจ้งทหารครับ
ตำรวจไปแจ้งความกับตำรวจเพราะว่าทหาร
อ๋อเพื่อดำเนินการทหารครับ
อ่ายังไงต่อฮะ
ไปแจ้งความอันนี้มีช็อตเด็ดครับผมไปแจ้งความนะครับผมเป็นตำรวจนะครับผมไปแจ้งความตั้งแต่บ่ายสามครับ
อืม
ตำรวจกองปราบครับเกี่ยงกันครับ ชื่อ ผมไม่เอ่ยชื่อครับร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งครับ
อ่าอ่า
ไม่ยอมรับเรื่องผมครับ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้เหตุผลนะผมก็ยังไม่บอกเหตุผลเขาอ้างว่ากองนู้นเป็นกองนี้กองแต่กองห้าผมไม่ได้ว่ากองห้าดีรับผิดชอบดีแต่ผมที่บอกมันต้องแจ้งกองหนึ่งกองหนึ่งคือรับผิดชอบกรุงเทพครับ
อืม
กองห้ารับผิดชอบภาคเจ็ด
อืม
ผมไม่อยากขึ้นศาลที่จังหวัดกาญเพราะเป็นถ้ำเสือ
อืมคือเขาอยู่ที่นั่น
เป็นถิ่นเขา ใช่ครับแล้วพยานเกรงใจพยานอีกถ้าพี่หนุ่ม
อ่า
กรรชัยเป็นพยานผมอะพี่หนุ่มอยากไปพี่หนุ่ม กรรชัยบ้านอยู่กรุงเทพพี่หนุ่มอยากไปขึ้นศาลกาญไหมครับ
โอ้ย เขาไม่ค่อยอยากไปอะเนอะ
ไกลอะ
ไกลเออ
ผมก็ต้องเกรงใจพยานผมอีกแล้วครับ
อ่ะโอเคตรงนี้เข้าใจไปแจ้งความเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ยังไม่พี่กว่าจะรับแจ้งความผมสี่ชั่วโมง
อ่า
สี่ชั่วโมงรับแจ้งความผมแจ้งความเสร็จปุ้งระบบกองปราบนะครับ
ครับ
เขายังไม่รับในคดีต้องให้เสนอนายก่อน ผมโทรหาร้อยเวรทุกอาทิตย์เลย
อืม
เสนอนายอยู่ ครั้งสุดท้ายที่ผมโทรไปวันที่ยี่สิบเมษายนจำได้ครับ เขาบอกว่าเสนอนายอยู่แต่ตอนหลังผมเพิ่งมารู้วันที่สิบแปดเมษายนเขาเสนอสำนวนผมไปที่จังหวัดกาญแล้วครับ ร้อยเวรคนนี้ร้อยตำรวจเอก
อ่ะ
คนนี้ครับ
อ่ะท่านหนึ่งนะเอา
ท่านหนึ่งนะครับ
อ่า
ตำรวจด้วยกันนะครับแล้วประชาชนจะ
อืม
ขนาดไหนครับ
นี่ขนาดตำรวจ
ตำรวจด้วยกันนะครับ
ถามจริงออกมาพูดแบบนี้ ขอโทษนะฮะตอนนี้มันมีการพาดพิงไปถึงทั้งทหารด้วยทั้งตำรวจไม่กลัวเหรอ
ครับ ไม่กลัวเพราะ ผมว่าความถูกต้องยุติธรรมมันต้องมาก่อนครับ ผมก็เคยเป็นร้อยเวรมาก่อนผมไม่เคยทำแบบนี้ครับ ผมต้องพูดกับลูกคดีจริงๆว่าเออทำไม่ได้นะผมส่งไปการนะส่งอะไรไม่ใช่ว่ามาปิดบังลูกคดีอย่างเงี้ย
อ่ะโอเคตรงนี้เข้าใจแล้ว
ครับ
หลังจากนั้น รับแจ้งคงแจ้งความเรียบร้อยหมด
ร้อยเวรที่สภ.ลาดยาจังหวัดกาญสั่งฟ้องครับ
อ่า สั่งฟ้องเขา
สั่งฟ้องครับ
อ่า
แต่อัยการครับ สั่งไม่ฟ้องครับ
ฮะเหรอฮะทำไมครับด้วยเหตุผลอะไรฮะ
เราใช้ เวลาในการพิจารณาประมาณเกือบสามเดือนครับสองเดือนถึงเกือบสามเดือนครับแล้ว เก่งครับอัยการเก่งครับ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ผมขอชมผ่านรายการครับ
สมจริงๆนะ
ชมครับไม่ไม่ได้ว่าหรืออะไรครับเก่งครับ สองเดือนกว่าครับสองเดือนนะประมาณนี้ครับผมสองเดือนถึงสามเดือนได้สองแผ่นครับพิจารณามาสองแผ่นครับ
อืม อืม
สองแผ่น
คืออะไรฮะ
สองแผ่นแล้วอัยการที่นี้เก่งมากครับกระทัดรัดมากครับ บอกว่า เงินที่โอนไปให้แก่ผู้ต้องหาเนี่ยครับ ผู้ต้องหาคือพันตรีนะครับ
อืม
ไม่ใช่เงินของผมเป็นเงินของผู้เสียหายครับไอ้เป็นเงินของลูกค้าครับ
ไม่ใช่เงินของคุณ
ท่านที่มีเงินของผมสามแสนกว่าบาทในคำให้การผมก็มีอยู่ครับ
อ่า
แต่คำให้การผมไม่ได้เขียนสามแสนแต่ผมบอกว่าร้อยเวรถามว่าเป็นเงินของใครผมบอกเป็นเงินของมาเก็บมาจำจากลูกค้าและเป็นเงินของผมส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ งงครับเขาบอกว่าไม่ใช่เงินของผม
โดนตัดไอ้คำว่าเงินของผมหายไป
ใช่
กลายเป็นว่าเงินของลูกค้า
สำนวนในตำรวจไม่ได้โดนตัดครับแต่ อันนี้ครับเขาทำกระทัดรัดมากครับ ผมเลยงงครับอันนี้ตามมาตราสามสี่หนึ่งข้อหาที่มาตราสามสี่หนึ่งคือข้อหาฉ้อโกงครับ อัยการสั่งไม่ฟ้องครับบอกว่าผมไม่ใช่ผู้เสียหาย ส่วนอีกข้อหาหนึ่งครับ
อ่า
หลอกลวงแหล่งที่มาคุณภาพของสินค้าครับตามมาตราสองเจ็ดหนึ่งครับ
เพราะชุดที่ส่งมาเป็นไงฮะ
ใช้ผ้าผิดระเบียบครับ
คือสรุปเขาส่งมาให้ใช่ไหม
ส่งให้บ้างครับสมมติหน่วยเนี่ยครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบคนเขาส่งมาเจ็ดสิบคนมากแปดสิบคนบ้างไม่มีหน่วยไหนได้ครบเลยครับ
เออ ไม่ได้ครบเลยแล้วคุณได้มากี่ชุด
ไม่ได้ครบ ไม่ไม่เกินห้าร้อยครับ
ไม่เกินห้าร้อยชุด
ไม่เกินประมาณประมาณห้าร้อยแล้วกันนะ
คุณสั่งไป ห้าพัน ชุดเงินมัดจำก็ ห้าพัน ชุด
ใช่
แต่ส่งกลับมาให้เนี่ยห้าร้อยชุด
ประมาณห้าร้อยชุดครับ
แล้วผ้าถูกไหม
มีผ้ามีชุดผ้าที่ผิดระเบียบคือที่ส่งไปให้สน.ท่าข้าม ตมตมสุวรรณภูมิตมภูเก็ตสนหัวหมาก
คือพวกนี้สั่งจากคุณหมด
คือสั่งใช่ครับ
อ่าคุณส่งไปให้
แต่เขาส่งมาโดยไม่ผ่านผมส่งพัสดุไปให้พวกนั้นเองครับ แต่ยกเว้นของผมมากอันนี้ผมไปส่งให้แต่ผมเพิ่งรู้อ้าวมาเปิดดู
เออ
ผ้าไม่ใช่ผ้ากากีสนศูนย์หนึ่งครับ
อ้าว
เป็นเป็นพี่กรรชัยแปลกไหมครับ
แปลกสิ
ผ้าทำไมจับแล้วมันกระด้าง
สั่งไก่ไปได้เป็นเป็ดมาอย่างเงี้ยมันจะไม่แปลกเหรอ
แล้วผิดระเบียบด้วยครับ เป็นผ้า
เออ
เป็นผ้าที่ด้อยคุณภาพด้วยนะครับ
ฮะ
เป็นผ้าโทเลหรือผ้าพาเวสปอยครับ
แล้วแบบนี้ทำยังไงตัวคุณเองทำยังไงคุณก็ต้องไปนั่งชดใช้ให้กับคนอื่นเขาเหรอ
ยังครับตอนนั้นนะตำรวจก็เลยส่งไลน์กันบอกว่าไม่ไม่ไม่รับชุดกันแล้วครับ ผมก็เลยบอกเขาว่าเขาไม่รับชุดนะลูกค้าลูกค้าไม่รับชุดของเงินคืน
อืมบอกไปทางพันตรีพันตรีว่าไง
ใช่ครับ ไม่คืนครับ
ฮะพันตรีบอกว่าไง
ไม่คืนครับ
พันตรีไม่คืนบอกเฉยๆเราไม่คืน
ไม่คืนนะ ไม่คืนครับ
คุณไปโทรจนเขารับเหรอ
รับครับตอนนั้นยังไม่มีคดีไงครับหมายถึงว่าช่วงที่ว่ากำลังตัดชุดกันอยู่ยัง
ไอตอนที่วันที่หนึ่งเมษายนนะ
ไม่ใช่ครับ ระหว่างมกราจนถึงหนึ่งเมษายนเนี่ยมีส่งชุดให้ไปห้าร้อยชุดเนี่ยครับ
อ๋อมันมีส่งมาให้ก่อนแล้วเมื่อกี้คุณไม่ได้เล่าตรงนั้นไง
มีการโทรคุยกันช่วงนั้นน่ะ ใช่ครับ
ก็คือแสดงว่าช่วงมกราจนถึงเมษาเนี่ยส่งมาแค่ห้าร้อยชุด
ใช่
หลังจากนั้นคุณก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วลูกค้าไม่เอาชุดเพราะชุดมันผ้ามันไม่ใช่ถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
ใช่ครับ
ขอเงินคืน จะได้เอาไปคืนลูกค้า
เขาบอกว่าเนี่ยอีกมาจากอีกพันกว่าชุดเนี่ยได้มาตรฐานเลย
เออปรากฏไม่มาเลย
ไม่มาหรือเงียบปิดเครื่องเงียบครับ
หายไปเลย
หายเลยครับ
แล้วก็ไม่คืนเงินด้วย
ไม่คืนเงินครับ
ไปร้องมากี่ที่แล้วเนี่ย
ค่ายพลเก้าครับ โรงเรียนเสนาการทหารบกครับ แล้วก็กองกองทัพบกครับศูนย์ดำรงธรรมกองทัพบกไปถึงนายกครับแล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหมครับ รวมทั้งสิ้นสิบสามฉบับ สิบสามฉบับผมไม่ได้ส่งทีเดียวนะ
อืม
ผมทยอยส่งเป็นเวลาเกือบหกเดือนเนี่ยครับทยอยส่งมีการทวงครั้งที่หนึ่งทวงครั้งที่สองครับ ผมทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้ว
อืม
อยู่ดีไม่ใช่ผมจะไปคุกเข่าเฉยๆนะครับ
เนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นล่าสุดคลิปนั้นคุณไปมาเมื่อวานเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะดูคลิปหน่อยฮะ อันนี้คือเหลืออดแล้วใช่ไหมถึงต้องไปก้มกราบนี่ไปก้มกราบทำไมฮะเนี่ย
อยากให้เพื่อนเขาออกมาครับ
เขาไม่ออก
ออก ไม่ออกแล้วก็ตอนที่หลังผมก้มกราบมีระดับรองผบโรงเรียนเสก็เรียกผมไปคุยคุยเขาก็ไม่เรียก เรียกเพื่อนผมออกมาคุยนะครับ
อ่า
เขาบอกบังคับไม่ได้บังคับมาคุยไม่ได้ผมก็บอกแกว่าอ้าวทำไมทีทหารบังคับดันพื้นบังคับวิ่งยังบังคับได้ ทำไมนี้บังคับไม่ได้
อืมแต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัว
เขาบอกว่าเรื่องส่วนตัวครับ
อ่าอันนี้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 ผมผมว่าก็ก็มองที่พอจะเข้าใจได้ไหม
ครับ
ผมว่าพอจะเข้าใจได้นะเพราะอาจจะมองเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าอาจจะสั่งไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าอาจจะต้องมานอกโรงเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะอันนี้ผมผมผมพูดแบบกลางๆ
ครับ
อันนี้คืออะไรฮะ
ตอนที่ผมจะกลับบ้านเนี่ยครับจะกำลังจะขับรถออกมีนายทหารนะครับ มาเปิดประตูแล้วก็เนี่ยครับ
คือไม่ให้คุณออกื
ย นยืนยืนขวางไว้แล้วบอกว่าไอ้ตรงนั้นเป็นที่สาธารณะนะครับเป็นถนนสาธารณะเลยอยู่นอกอยู่นอกค่ายนะครับอยู่นอกโรงเรียน
อืม
ไม่ใช่พื้นที่ทหารนะครับ เขามายืนขวางประตูไว้ครับไม่ให้ผมกลับบ้านบอกว่าเชิญผมเข้าไปคุยครับ
ไม่คุยกับใครอ่ะ
เขาบอกคุยอาจารย์ผมก็ไม่รู้อาจารย์ไหนครับ
แล้วคนไม่เข้า
ตอนแรกผมไม่เข้าบอกว่าให้เขาออกมาคุยข้างนอกครับ
อืม
เพราะผมก็กลัวครับ
เออ
ผมก็กลัวครับ
สุดท้ายได้คุยกันไหม
ผมเข้าไปคุยครับตอนหลังเออ
ก็ไปคุยกัน
ผมว่าผมว่าผมมีการไลฟ์สดอะไรแล้วเออ
ฮะ
มันน่าจะปลอดภัยแล้วเข้าไปคุยก็เจอรองรองรองผบโรงเรียนเสนาธิการนะครับ
ครับท่านว่ายังไงฮะ
ท่านว่าโอเคครับดีครับแต่ว่า แต่ท่านไม่ได้ตาม พันตรีคนนี้ออกมาคุยกับผมทั้ง
เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวที่ท่านบอก
ทั้งทั้งที่วันนั้นเขาก็อบรมอยู่นะครับเพราะไม่วันจันทร์ถึงศุกร์นักเรียนเสก็อบรมอยู่ครับ
อืมนะฮะอ้าวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเพราะเรื่องนี้ล่าสุดนะฮะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผบ.ทบ.ทราบเรื่องแล้ว
ครับ
นะฮะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้นะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วสารวัตรชินเห็นบอกต้องรับหน้าเอาเงินของตัวเองเนี่ย ไปคืนกับลูกค้า
ครับ
เท่าไหร่ฮะ
เกือบสองล้านครับ
อ่ะพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับสารวัตรชินครับผมอนุญาตถามแบบนี้เมื่อวานที่ไปกราบเนี่ยจริงๆแล้วความตั้งใจคือแค่อยากจะขอเขาออกมาคุยเท่านั้นแหละฮะ
ความตั้งใจผมจะมีสองอย่างนะครับคืออย่างแรกตามที่พี่หนุ่ม กรรชัยพูดนะครับว่าอยากเขาออกมา ว่าแสดงความรับผิดชอบเป็นยังไงบ้างครับ แล้วอย่างที่สองครับ อยากทราบอยากให้ประชาชนทั่วไปทราบว่าผมเป็นตำรวจและก็ทำตามขั้นตอนกฎหมายทุกอย่างแล้วยังทุลักทุเลถึงกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยแบบนี้ครับแล้วถ้าประชาชนทั่วไปที่มีความรู้ หรือไม่มียศถาบรรดาศักดิ์จะลำบากขนาดไหนครับ
อุ้ย อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้โหนี่เป็นคนตรงมากนะพูดตรงพูดตรงมากนะฮะ เอ่อตอนนี้เห็นบอกมีการจ่ายเงินให้กับทางลูกค้า
ครับ
ที่มาจองชุดไปแล้ว คือคือจ่ายเงินคืนแทนเขาไปอ่ะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ฮะ
เกือบสองล้านครับ
เป็นเงินของเราเองที่จ่ายต้อง
เงินของส่วนตัวครับ
คือเนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้ลองกระดูกมาแขวนคอตอนนี้
ถูกต้องเลยครับสุภาษิตนี้ใช้ได้กับผมเลยครับ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ
คือผู้ชมนึกนึกนึกสภาพออกใช่ไหมฮะว่าคือทางฝั่งของสารวัตรชินเนี่ยนะครับเขาได้มีการโอนเงินไปหมดแล้ว นะฮะทางฝั่งนู้นกลับไม่ส่งเงินกลับมาคืนเขาเพราะว่าชุดเองก็ไม่ได้มาตรฐานชุดก็ไม่ได้มา สุดท้ายก็เลยต้องเอาเงินไปคืน
ครับ
ไปคืนไปจ่ายแทนนะพูดง่ายๆจ่ายหนี้แทนหนี้เสียแทน
ครับ
ทำไงต่อไปวันนี้เห็นบอกว่าทางผบ.ทบ.รับเรื่องแล้ว
ผมจะกราบขอบพระคุณท่านผบ.ทบ.มากครับที่ว่าให้ความเป็นธรรมกับผมว่าตั้งกรรมการสอบสวนพันตรีคนนี้ครับ
อืม
เพราะตลอดหกเดือนที่ผมร้องเรียนมาครับ ไม่มีหน่วยงานไหนเรียกผมซึ่งผมเป็นผู้ร้องเรียนเนี่ยครับไม่มีหน่วยงานไหนของที่ผมไปร้องเรียนเนี่ยเรียกผมเข้าไปสอบปากคำข้อเท็จจริงแต่อย่างใดเลยครับ
อืม
แล้วก็ ก่อนหน้านี้มีหนังสือส่งมาให้ผมครับ บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวครับ เป็น
หนังสือจากที่ไหนฮะ
น่าจะจากกองทัพเนี่ยครับแต่ผมจำหน่วยไม่ได้นะครับกองกองทัพเนี่ยครับแน่นอนกองทัพแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าหน่วยไหนของกองทัพครับบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
อ่า ครับครับ อืมอืมอืม
ผมก็เลยออกจะเดือดเดือดนิดนึงครับเอ้าเรื่องส่วนตัวตรงไหนผมร้องเรียนเรื่องวินัยด้วยครับวินัยว่าใช้พลทหาร ไปในกิจการส่วนตัว ประมาณนี้ครับ
อ้าว แต่ที่แน่ๆคือณวันนี้เงินก็จ่ายแทนไปแล้วนะฮะตัวเขาเองก็ยังไม่ออกมาจะมีการไกล่เกลี่ยไหม
มีครับ เพราะทางผู้ชาของกองทัพบกครับเขา ไม่ไม่นิ่งนอนใจครับตอนนี้ครับแกก็ติดต่อมาทางผมว่าเดี๋ยวจะนัดเป็นเวลาไกล่เกลี่ยให้ครับ
สิ่งที่ต้องการตัวนี้คืออะไรฮะต้องการเงินคืน
ความต้องการผมตอนนี้ครับ เงินคืนเนี่ยเป็นเรื่องรองครับ
อ้าว
เรื่องรองแล้วครับ
อ้าวแล้วสิ่งที่อยากจะได้คืออะไร
เรียกร้องศักดิ์ศรีและความยุติธรรมมาให้ผมและตำรวจทุกคนและก็รวมทั้งประชาชนทั่วไปครับถึงกระบวนการพิจารณาต่างๆในขั้นตอนของกฎหมายครับแต่ผมไม่ได้พูดว่าขั้นตอนไหนนะครับ
อืมแต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มีฟ้องอีก
ครับ ฟ้องครับถ้าเขาบอกว่าผมหมิ่นประมาทเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมฟ้องแน่ครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย
ฮะ
ผมขอตัดสินใจ สองสาม เดือนก่อนครับเดี๋ยวให้ว่างงานนะเดี๋ยวผมฟ้องแน่ครับ
ฟ้องแน่คือฟ้อง
ข้าการชั้นผู้ใหญ่ครับ
เป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ใช่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรึกษาทนายปรึกษาท่านปรึกษาผู้รู้ทางกฎหมายก่อนครับ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ ให้แก่ผมครับ
ครับ
ให้แก่ผมแล้วก็เพื่อไม่เป็นแบบอย่าง เพื่อให้เขาไม่ทำกับคนอื่นอีก
ครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่คุณบอกมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่บอกว่าทางอัยการเองเนี่ยผมผมติดใจเรื่องนี้มากผมผมสงสัยคือคุณเองเนี่ยนะคุณต้องคุณอยู่ตรงกลาง
ครับ
คุณอยู่ตรงกลางนะ ลูกค้าโอนเงินมาให้คุณ
ครับ
ถูกไหมครับคุณ โอนเงินเนี่ยไปให้กับทางฝั่งคนตัดก็คือพันตรีคนนี้
ครับ
แต่พอส่งให้อัยการเนี่ยอัยการไม่ส่งฟ้องเพราะบอกว่าเงินเนี่ยเป็นของลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าคือผู้เสียหายคุณไม่ใช่ผู้เสียหายทั้งๆที่ตอนที่คุณไปแจ้งความเองเนี่ยคุณก็บอกว่ามีเงินของคุณอีกสามแสนบาทด้วย
ใช่ สามแสนผมไม่
คุณก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันดิแล้วทำไมทำไมในนั้นถึงไม่ไม่เป็นไม่มีผมไม่เข้าใจตรงผมงง
ใช่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับ
เหรอฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจครับ เลยงงครับ
ก็เลยไม่มีการส่งฟ้องตรงนี้
เขาบอกไม่ใช่ผู้เสียหายใช่ครับแล้วอีกข้อหาหนึ่งครับหลอกลวงแหล่งที่มาของคุณภาพสินค้าเนี่ยครับ เขาตัดประเด็น เรื่องผ้าผิดระเบียบไปไปเลยครับ
อืม
ผมก็เลยงงว่าผมก็บอกว่าผ้าผิดระเบียบนะมีพยานยืนยันว่าผ้าผิดระเบียบ
อืม
แต่เขาไม่พูดถึงผ้าผิดระเบียบเลย ก็เลยงงครับก็เลยชื่นชมเขาครับว่า พิจารณากระบวนการพิจารณาได้กระทัดรัดมากครับถ้าใครเป็นผู้ต้องหาครับเอ้ยไม่ใช่ผู้ต้องหาเนี่ยครับผู้กล่าวหาด้วย
อืม
ถ้าไปอัยการคนนี้ครับจะได้ความเป็นธรรมมากครับขอชื่นชมจริงครับฝากถึงอัยการสูงสุดด้วยนะครับ
อ่ะโอเคนะฮะสุดท้ายวันนี้ถ้าเกิดพันตรีท่านนั้น เพื่อนรักของคุณหรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของคุณดูอยู่อยากจะบอกอะไรฮะเชิญครับ
จะบอกว่า คือคนทำดีก็ต้องได้ดีครับคนทำชั่วได้ชั่วครับ กฎหมายเราไม่ต้องดูดูก็ได้กฎหมายต้องเป็นหลักครับแต่กฎหมายบางครั้งในบ้านเมืองเรามันชักมันช้าครับเราต้องความรับผิดชอบมาก่อนเมื่อเรารับตังค์ของคนอื่นไปแล้วเนี่ย แล้วทำไม่ได้อะก็สมควรคืนนะครับไม่ใช่อ้างแต่กฎหมายกฎหมายครับแล้ววิ่งวิ่งเต้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อุ้ยเหรอฮะ
ไม่วิ่งเต้นกับใครผมก็ไม่รู้นะครับ
อ่ะโอเคจะกลับไปไปกราบอีกไหม จะไปกราบอีกไหมถ้าไม่เครื่องไม่คืบหน้าจะไปกราบอีกไหม
จริงๆที่จริงตอนแรกผมจะไปกราบที่โรงเรียนเสก่อนแล้วไปกราบที่ กองทัพบกปลัดกระทรวงกลาโหมและสำนักงานอัยการครับ
อ่ะไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้ผมนายทหารทุกคนเขาโอเคกับผมผมก็โอเคครับผมก็ยุติเรื่องการกราบครับ
โอเค ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ผบทบออกมาบอกแล้วฮะว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะถ้าพบว่าผิดจริงเนี่ยคือลงโทษร้ายแรงรุนแรงเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ